สวัสดีครับ วันนี้พี่ชัยอยู่ฟอร์ดพระประแดงก็จะพามาชมอีกหนึ่งคันสำหรับรถกระบะฟอร์ดนะครับ ที่อยู่ด้านหลังเป็นรถคันสีน้ำเงิน เดี๋ยวมาชมกันครับว่าเป็นรถรุ่นไหนครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมรถเท่ๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเป็นรถกระบะรุ่นรุ่นนี้ เตรียมตัวปล่อยกันพรุ่งนี้แล้วสำหรับคันนี้ พี่ชัยเลยขออนุญาตรีวิวก่อนเลย เป็น Ford nextgenranger XLS นะครับ รถรุ่นนี้ งามมากๆ สีน้ำเงิน ดวงไฟด้านหน้า อ่า เป็นดวงไฟอีกแบบหนึ่ง เป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟ daytime อ่า มีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วย ก็ไฟหน้าสมัยใหม่นี้ก็ให้ความสว่างมากๆ รวมทั้งกระจังหน้า เป็นตะแกรง แบบนี้เลย ด้านล่างนะครับ ก็จะมีไฟสปอตไลท์มา ให้ใหม่ รุ่นนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ติดฟิล์มสีดำหล่อๆแล้ว ติดกันสาดให้ด้วย กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าละ มีไฟ แอล อี ดี นะครับ บันไดข้างมาพร้อมกันเลย รวมทั้งเบ้ามือจับนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ มีกันสาดติดให้ลูกค้าเรียบร้อย มี roll bar นะครับ ไอรอนนะครับ โอเค เป็นแบบออฟโรด สวยครับ เดิมๆแบบนี้เลย รุ่นนี้ก็จะมีที่ขึ้นด้วยนะครับ ไฟท้ายนะจะเป็นแบบหลอดนะครับ รถรุ่นนี้ ภายในเราก็จะติดตั้ง liner มาให้พร้อมนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม นี่มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีเสน่ห์มากๆ ลูกค้าใช้เงินออกรถ สามหมื่นเก้าพัน ออกรถได้ง่ายเลยครับ มีเสน่ห์มากๆเลย ลูกค้าสนใจก็มาชมรถที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เรามีรถหลายรุ่นหลายคันที่พร้อมแต่งพร้อมส่งมอบลูกค้านะครับ ก็มาพบพี่ชัยได้ สวยนะครับ ดูเรียบง่ายแล้วก็รักษาง่าย ฝากกดติดตามนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถออกรถได้นะครับ ถึงมีรายได้น้อย ก็สามารถ ทำเรื่องกู้ให้ผ่านได้ง่ายนะครับ เรามีโปรโมชั่นเยอะนะครับ ถ้าสนใจก็โทรหาพี่ชัยเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สาม ห้า สาม หก เก้า หรือ ไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 เอ็น ห้า ห้า ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ